ได้นอนแบบใกล้ชิดแล้วนะ
ฮะ ก็ใส่แมสเหมือนเดิม
ดีใจไหม
ดีใจ
ได้นอนแบบใกล้ชิดแล้วนะ
ฮะ ก็ใส่แมสเหมือนเดิม นอนกับสีด้วย
ไม่
อีสีอยู่เป็นเพื่อนทุกคืน
ดีใจไหม
ดีใจ แล้วมันนอนมันที่นอนโซฟามันก็เล็กมาก
นอนได้ นอนได้ขอให้ได้นอนด้วยเถอะ แค่นอนนอนด้วยก็ดีแล้ว หมอกี่โรงพยาบาลบอกให้นอนด้วยได้แล้วก็ยัง
ก็ไม่กล้ากลัว ยังไม่มีวัคซีนเลยนะเธอ
ไม่ได้กลัวไม่ได้รังเกียจผัว
ไม่ได้รังเกียจจัดก็รู้ว่าจังเคยเป็นโรคปอดอักเสบมาก่อน ถ้าจังติดจังตายแน่ ไม่กลัวเมียตายเหรอ
อืม อืม
นิสัย ดูสิ รอวัคซีนตั้งนานเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเลย ไม่งั้นป่านนี้กอดกันกระโดดกอดกันแล้ว
ได้นอนแบบใกล้ชิดแล้วนะ
ฮะ ก็ใส่แมสเหมือนเดิม นอนกับสีด้วย
ไม่
อีสีอยู่เป็นเพื่อนทุกคืน
ดีใจไหม
ดีใจ แล้วมันนอนมันที่นอนโซฟามันก็เล็กมาก
นอนได้ นอนได้ขอให้ได้นอนด้วยเถอะ แค่นอนนอนด้วยก็ดีแล้ว หมอกี่โรงพยาบาลบอกให้นอนด้วยได้แล้วก็ยัง
ก็ไม่กล้ากลัว ยังไม่มีวัคซีนเลยนะเธอ
ไม่ได้กลัวไม่ได้รังเกียจผัว
ไม่ได้รังเกียจจัดก็รู้ว่าจังเคยเป็นโรคปอดอักเสบมาก่อน ถ้าจังติดจังตายแน่ ไม่กลัวเมียตายเหรอ
อืม อืม
นิสัย ดูสิ รอวัคซีนตั้งนานเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเลย ไม่งั้นป่านนี้กอดกันกระโดดกอดกันแล้ว